ครับ ยายกับเปล่งสองคน ฉาก7หน้า6 ฉาก7หน้า ตอน 10โทษที่เสียงผมเข้าอาจารย์โอเค
โอ้ โห โอ้ยโอ้ยอยากกินหมาก นี่รัฐบาลอะไรกันเนี่ยคนเขากินมาตั้งชาติชาติอยู่แล้วมาสั่งอยู่ๆเอาใหม่ขอโทษนะคะเอาใหม่ขึ้นใหม่ โอ้ยอยากกินหมาก รัฐบาลอะไรกันเนี่ยคนเขากินมาเป็นชาติอยู่ๆก็สั่งห้าม โอ้ยหงุดหงิดโอ้ ที่แบบ หิวมากจนอยากจะเตะปากไอ้คนที่มันสั่งห้ามแล้วเกินแล้ว
แม่เอะอะไรจ๊ะเอ้ยเอ้ยอะไรคะ
เอา แม่แปลง จะจะหรือจะคะน่ะเอาให้มันแน่แม่ฟังแล้วมันงงว่ะ แล้วเอ้า นี่มา ก็ไม่กินเอาไม่ใช่ค่ะหมวก
หมวก
อ่ะเอาใหม่ขึ้นมาค่ะ เอ้าแม่เปลง จะจะหรือจะคะเอาให้